โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยกัน
นี่ต๊อดนายได้ของเล่นใหม่เหรอ อยากได้บ้างจัง
ใช่แล้วใช่แล้วพี่ชายฉันเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพอะซื้อของเล่นมาฝากเพียบเลย
ว้าว ถ้าฉันได้แบบนี้ก็คงจะดีสินะ ถ้าฉันได้แบบนี้ก็คงจะดี เพื่อนๆก็น่าจะมาเล่นกับฉันสินะ
ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะสอนเรื่องคุณธรรมนะคะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะคำว่าคุณธรรมนี้มีมากมายเราก็จะต้องแตกออกว่าคุณธรรมในเรื่องอะไรบ้างนะคะคุณธรรมในวันนี้ที่คุณครูจะสอนก็คือ ความซื่อสัตย์ นะคะอ่านักเรียนอ่านสิคะความซื่อสัตย์
ความซื่อ
ถ้าเราไม่มีความซื่อสัตย์ล่ะ ไปไหน เราก็เห็นของคนอื่นเราก็อยากได้ของคนอื่นมาเป็นเจ้าของนะคะเพราะฉะนั้น อย่าไป เอาของคนอื่นมาเป็น มาให้เราเอง
น้องอะไรคะ สิปากค่ะ คนต่อไปเชิญค่ะ
จูนจูน เธอทำการบ้านภาษาไทยของคุณสามารถเสร็จหรือยัง
ของผมสิบบาทครับ
คนต่อไปเชิญค่ะ
พี่จูนทอนเงินเกินมาสิบบาทนี่นา อย่างนี้ก็ดีสิ เราก็จะได้เอาเงินไปซื้อของเล่นเหมือนต๊อด เอ แต่คุณนันทิยาบอกว่าให้เราซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น
เหยียบ เหยียบไปได้หลอดนกเสกเลย
พี่จูนครับ พี่จูนทอนเงินเกินมาสิบบาทครับ
อ้าวเหรอ ขอบคุณมากนะนิว ถ้านิวไม่เอามาคืน สหกรณ์ของเราคงแย่แน่เลย
นี่ครับ
โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต